สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง รวมถึงนะครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพจ YouTube รวมถึง Facebook นะครับ modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอล K-LEAGUE กันก่อนเลยครับ อูซานฮุนไดเอาชนะแดคู เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โปฮังสติลเลอร์นะครับ เอาชนะทางด้านชองนำ เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ชูวอน เอฟ ซี เอาชนะทางด้านยอนบักฮุนไดนะครับ ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เรามาดูในฝั่งของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันบ้างนะครับ สปาร์ตามอสโกครับพ่ายกับทางด้านเบนฟิก้าไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง เดนาโมซาเกบเสมอกับทางด้านลิเกียวอร์ซอไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฟิเลนวารอนนะครับ เอาชนะทางด้านสลาเวียปาร์คไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรกันบ้างนะครับ โอซาซูน่าเอาชนะทางด้านโลโกเยสไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ บิสเนสนะครับพ่ายกับทางด้านโรม่าไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม กายาลี่นะครับ เอาชนะทางด้านของโอไบไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ เฟเนบาเช่เสมอกับเดนาโมเคียฟไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง วิลล่าคาร์ลอฟครับพ่ายกับทางด้านนาโปลีไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เรดบูลซาวบวกเอาชนะทางด้านบาร์เซโลนาไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เฮเลเคิลครับถล่มเอาชนะทางด้านไบไป เจ็ด ประตูต่อ ศูนย์ มายองกานะครับพ่ายกับทางด้านของอูเอสกาไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง อเมเลียครับเอาชนะทางด้านเรอัลเบติสไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เรียบเยโดลิดเอาชนะราโยเบกาโนไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กาดิดครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับ ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกที่จุดโทษนะครับ ซึ่งทางด้านกาดิดนั้นยิงได้แม่นกว่าเอาชนะไป สี่ ประตูต่อ สอง เซาเอ็นครับพ่ายกับทางด้านแบดฟอร์ดไป สอง ประตูต่อ สาม เซาแธมป์ตันครับเอาชนะทางด้านเลอ่าเลบันเต้นะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ อาแจกเอาชนะทางด้านลีดยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ บาเลนเซียครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีกับเอซีมิลานไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกที่จุดโทษ ซึ่งทางด้านบาเลนเซียนั้นยิงได้แม่นกว่าเอซีมิลานนะครับ เอาชนะไป ห้า ประตูต่อ สาม ในส่วนของเชลซีครับเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สอง ประตูต่อ สอง เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะบียาร์เรอัลไป สาม ประตูต่อ สอง และซาราโกซ่าครับเสมอกับทางด้านเกตาเฟ่ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นโปรแกรมคร่าวๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ไครัตอามาตี้ครับจะพบกับทางด้านอาราเคิร์ตนะครับ คู่นี้จะเตะเวลา สามทุ่มนะครับ แล้วก็ยาโบเนตครับ จะพบกับเซลติกครับ คู่นี้เตะเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า คู่ถัดมาครับ โอโมเนียจะพบกับทางด้านฟอร่าทอรินนะครับ คู่นี้จะเตะเวลา ห้าทุ่ม และทางด้านของลินคอนนะครับ คู่นี้ครับจะพบกับทางด้านของสโลแวนนะครับ คู่นี้จะเตะเวลา ห้าทุ่ม แล้วก็จะมีในส่วนของผลฟุตบอลเอ่อขอประทานอภัยนะครับ จะมีในส่วนของโปรแกรม Chinese Super League นะครับ โดยคู่แรกนั้นครับ เอ่อจะเตะเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ทางด้านของชินเจียจวงนะครับเอเวอร์ไบนะครับ จะพบกับทางด้านกวางโจ อาร์ แอนด์ เอฟ นะครับ แล้วก็ซาโตลูหนิงครับ จะพบกับเซนเซนครับสองคู่นี้เตะเวลา ห้าโมงเย็นพร้อมกันนะครับ ส่วนอีก สอง คู่ที่เหลือครับ จะเป็นซองคิงลีฟานครับ พบกับซิงเดา นะครับ คู่นี้เตะเวลา หนึ่งทุ่ม และกวางโจเอเวอร์แกนนะครับ จะพบกับเหอหนานนะครับ คู่นี้จะเตะ เวลา หนึ่งทุ่มเช่นกันนะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ในค่ำคืนนี้ที่น่าติดตามและน่ารับชมนะครับ ยังไงถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากดูชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ไปไหนมาไหนนะครับ ใส่แมสนะครับ พกแอลกอฮอล์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ